เอาล่ะก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับ แต่ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาเป็นสมาชิกช่องของเรานะครับ ก็สามารถ เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ได้ทุกคนนะครับ เพียงแค่คุณสามารถกดดูคลิปนะแล้วก็เลื่อนไปใต้ล่างคลิปนะครับ ก็จะเห็นปุ่มปุ่มติดตามกับปุ่มสมัครนะครับ ก็กดที่สมัครสมาชิกแค่นี้คุณก็เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของเราแล้วนะครับโบพูดจนลิ้นพันแล้วมาวันนี้ก็อัปเดตใหม่นะสำหรับอีเวนต์ก็เป็นไอ้นี่อีกแล้วเหรอโอ้โห มาสลอยเชียวนะรอบนี้คืออะไรครับ อัปเดตใหม่นะครับ ตัวละครวิกสุดแกร่ง ตำนาน องค์รัชทายาทเจวอลโอ้โห ตั้งชื่อ ดูมันตั้งชื่อซิดูซิมันมีร่างอะไรมาบ้างแล้ว โอ้โห มี โอ้โห มีเป็นตำนานอย่างเดียวเลยไม่มีอีโวรู้สึกว่าจะเป็นการ์ดย้อมนะครับ ก็ทำไมช่วงนี้การ์ดย้อมเยอะจังวะมันตั้งแต่ไหนแล้วเนี่ยย้อม ตั้งแต่วินเทอร์นะครับอนูบีส คีมุน แล้วก็มาเจวอลต่อไปก็คงจะเป็นเกต้าละมั้งนะครับ <laughs> ย้อมอะไรเยอะจังวะ นะครับโอ้โหเป็นการ์ดย้อมนะ มันดีไหม skill เดี๋ยวขอไปอ่านนะครับ มาดูซิพอดี ไอ ดี หลักผมมี เจวอล อยู่แล้วไง อันนี้มันคือร่างใหม่ของ เจวอล นะครับ เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ย ไอ ดี หลักผมมี ไอ ดี หลักผมมีตำนาน เจวอล นะครับ ซื้ออันนี้แลกได้เลยเหรอ ว้าว เฮ้ย ไอ ดี หลักผมมีแล้วถ้าทำเว้นนี่ประมาณเท่าไหร่นะ หา สอง เอส นะครับ โอ้โห สายฟรี โอ้โห โอ้โห หา S ไอ้นี่สิบใบ โอ้โห เท่ากับว่าหายนี่ยี่สิบใบ โอ้โห โอ้โห จะไม่หมดเป็นแสนเลยเหรอครับ แม่หายนี่อีกนะครับ ไอ้นี่ใช้สองอัน แต่ถ้าคุณมีเงินนะครับ อันนี้ก็ใช้แค่อันเดียว อันนี้ก็ใช้แค่ห้าอัน โอ้ แต่ถ้าคุณมี เจ วัน อยู่แล้ว แล้วคุณมีเงินนะครับ จัดเลย ได้เลยนะครับ ซื้อปุ๊บได้ปั๊บ มันเป็นตัวเติมเงินชัดๆเลยนี่ว่า ตัวสายเติมมันดู skill ได้เรื่องไหมนะครับ ก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันหรือก่อสร้างโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เอฟเฟกต์ทะเลดวงจันทร์นะครับ ทะเลแห่งดวงจันทร์ ในพื้นที่สีเดียวกันทั้งหมดก็ skill เดิมนะ เพิ่มแค่เปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น เก้าสิบ โอ้ ก็โอเคอยู่นะ เมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามทอย double โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จพลังสะสม สี่ อันนะครับ ก็คือความสามารถเดิมนี่หว่านะครับ ชิ้นส่วนแสงจันทร์จะตกลงพื้นที่ที่มีทะเลดวงจันทร์ทั้งหมดก็สร้าง landmark นะครับ ก็ skill เดิมแต่ขัดตาอย่างหนึ่งคือมึงให้ แปดสิบ เท่าเดิมเลยนะ คือปกติมันก็ไม่ชาร์จอยู่แล้วทำไมไม่ให้มา เก้าสิบ เลยมันจะได้น่าทำกว่าเดิมนะครับ คือไอ้พื้นที่น่ะให้มา แปดสิบ ให้ชาร์จประจันเก้าสิบ ยังดีกว่าเลยผมว่า เพราะพื้นที่อ่ะมันออกดีอยู่ครับ มันออกดีอยู่แล้วแต่ทอยอ่ะ จุดสำคัญของ เจ วอล คือการทอยครับ คือพื้นที่อ่ะเจวอมันขยายได้อยู่แล้วไงเนี่ยร่างเก่ามันแปดสิบ แปดสิบ แปดสิบ คือพื้นที่มันขยายได้อยู่แล้วใช้ค้อนในประเทศใช่ไหมใช้อะไรก็ได้มันก็โดดไปโดดมามันก็ได้เมืองนะครับแต่ที่สำคัญอ่ะคือมันชาร์จไม่ได้ชาร์จพระจันทร์ไม่ได้ทอยแล้วมันไม่ชาร์จด้วยปัญหาตอนนี้ของเจวอลอ่ะ คือถ้าเท่าที่ผมเล่นดูอ่ะมันให้มาแปดสิบเหมือนเดิมผมรู้สึกว่าไม่น่าทำนะครับ ถึงพื้นที่มันจะให้มาเก้าสิบก็เถอะไอ้พื้นที่มันออกดีอยู่แล้วผมไม่ติดหรอก แต่ตรงทอยเนี่ยเดหลายรอบแล้วแพ้เพราะพระจันทร์ไม่ชาร์จเนี่ยแหละครับเออให้มาทำไมเนี่ยมีแค่นี้ด้วย skill นะครับ ส่วนพื้นที่ทะเลมีชาร์จนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเจวอมีชาร์จนะชาร์จ skill นะครับ ก็มาดูความสามารถต่อไปเลยก็โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้ายหรือจับของฝ่ายตรงข้ามโอ้ก็ป้องกันไทเทเนียมเก้าสิบเลยเหรอ โอ้ให้มาสองครั้งด้วยนะและมี recharge ด้วยอืม อืม อึดขึ้นนะครับแต่ประเด็นมันไม่ใช่อึดนะครับเจวอมันควรจะ one turn มึงจะมาอึดอะไรล่ะโอ้โห ก็ความสามารถต่อมาเมื่อก่อสร้างโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายไปแต่แถวจำกัดหนึ่งครั้งโอ้ โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งมี recharge ใช่ไหมเจวอมี recharge โอ้อันเดิมมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ แต่นี้จำกัดครั้งเดียวเอง กูต้องไปเดินลงพระจันทร์เพื่อชาร์จอีกครั้งหนึ่งวะเนี่ย โอ้โหความสามารถนี้ดูขัดตาไงไม่รู้นะ แต่ก็อาจจะดีมั้ง แล้วก็ เจอในประเทศแก้ทางอยู่นะครับไอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายสามครั้งเหมือนเดิมนะครับให้เจ็ดสิบเหมือนเดิม แล้วก็โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิก skill สร้าง land เพิ่มของฝ่ายตรงข้ามสองครั้งโอ้ โอ้ โอ้ผมชอบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การสร้าง land ว่ะแต่มันให้แค่สองครั้งน่าจะให้มาสักสามนะครับ แต่ไม่เป็นไรมันชาร์จได้ โอ้แสดงว่า เวลาเราใส่ค้อนในประเทศไปอะแล้วเราสร้างแล้วโดนเขาออกอันนี้ก็กันใช่ไหมแล้วเราก็ recharge เพื่อทำ combo โอ้ โอ้ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่ามันงั้นๆน่ะมันไม่ถึงกับแบบ one turn มันไม่ได้ทำให้วิกได้เร็วขึ้นเลย skill ที่มันให้มาเนี่ย มันไม่ช่วยให้วิกเร็วขึ้นเลยเว้ย โอ้โหคือแบบใครที่เล่นเจวอลก็น่าจะรู้รู้อยู่แล้วนะว่าร่างธรรมดากับร่างเนี่ย คือ skill มันไม่ได้ช่วยเอื้อให้ตัวใหม่เก่งกว่าเลยนะครับ ถ้ามันโหดจริงๆอ่ะ ถ้ามันโหดจริงๆนั่นเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ชาร์จพระจันทร์ทอยอ่ะมันจะโหดมากเลยทอยทีเดียวชนะเลยโอ้โห แม่ง ดีแล้วมันอาจจะปรับ skill หรือเปล่าแต่ไม่น่าปรับหรอกเพราะมันเป็น skill จำกัดครั้งนะครับมันต้องให้เปอร์เยอะเป็นพิเศษอยู่แล้ว ไม่เหมือนคิมุนนะครับเออ มันไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีแค่เก้าสิบนะ skill ก็งั้นๆแหละกูว่า ถ้าอย่างนี้ตัวเก่าก็เล่นได้เหมือนกันไม่ได้ต่างเยอะ นะครับแค่ตัวใหม่มันมี skill ป้องกัน ป้องกันย้ายเฉยๆนะครับสองครั้ง ผมว่าถ้าเจวอลจบเขาไม่ได้ยังไงตัวมันก็ตายนะมันถึงจะมีป้องกันหรือไม่มีป้องกันก็ช่างอะ จริงๆถ้ามัน one turn ไม่ได้มันก็ตายนะเจวอล อืมผมว่าตัวใหม่ไม่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่แล้วแต่มันขายเท่าไหร่วะ มันขายอยู่ไหนนะครับ แป๊บหนึ่ง โอ้โหอะไรวะเนี่ย อืมตะกร้าเต็มเลยนะครับใส่มาเป็นอีคอมเมิร์ซเลยนะแล้วก็แพ็กเกจนะครับพรีเมียมโอ้โหขายแพงจังวะ สามใบเหรอสามใบหรือใบเดียวเนี่ย สามใบคูณหนึ่ง โอ้โหไม่น่าได้หรอก ขายแก สามใบคูณหนึ่ง อันนี้ถูกกว่า แพ็คเดียวกันปะเนี่ย ทำไมอันนี้ถูกกว่า แพ็คท้าทาย แล้วก็มี rune สุ่มอีกโอ้โหใครจะซื้อ โอ้มีเพชรอีก สามพันเพชร สามพันหินเพชร ตัวแปรรูป แพ็คโอ้โหยัดอะไรมาบ้างวะเนี่ย โอ้ใครทำเว้นก็น่าซื้ออยู่นะครับอันเนี้ย โอ้ยอันนี้น่าซื้อนะสามร้อยเลยที่คุณลืมดูราคานะครับโทษทีแพงอยู่นะครับ แต่เท่าที่ดูของก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะลองซื้อดูก็ได้มันให้นี่มาด้วยไงเนี่ย มันเหมือนรวมพวกตะกร้าพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ย พวกเนี้ยมาอยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้โอ้สามพันโอ้ถ้างั้นไปซื้อข้างบนดีกว่าถ้าจะซื้อเนี่ยนะครับถ้าเพชรใครไม่พอค่อยกลับมาซื้ออันนี้โอ้ทำเว้นก็ซื้อเนี่ยจบๆนะครับสามร้อย มา เราคงไม่ทำหรอกนะ เจวอลนะครับการ์ดไม่เห็นเก่งขึ้นเลยนะ มีองค์รัชทายาทเจวอลอืมอัตรา drop เราจะดูอันออกยาก A บวกอันนี้ ศูนย์จุดเก้า อันนี้ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าแต่สายฟรีไม่มีทางที่จะทำได้นะครับ จริงๆเพราะฉะนั้นสายฟรีเบรกเลยครับไม่ต้องทำ นะครับทำมาก็จบเขาไม่ได้มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับเจวอลเดี๋ยวผมเอาไปเล่นให้ดู ถ้าคุณไม่มีเซตที่มัน fix อยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขายอะไรคอร์สเหรอ กล่องเลือกอัญมณี costume หุ้ยมีคอร์สมาด้วยเหรอวะคอร์สมันโหดเปล่า เอาไปใช้กับตัวเก่าได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปลองดูดิ มันน่าจะใช้กับตัวเก่าไม่ได้มั้งเดี๋ยวลองไปดูดิมันใช้ได้ไหมนะครับ ขออ่านคอร์สก่อนบางทีผมจะอาจจะเอาคอร์สมารีวิวถ้ามันใส่ได้นะกับตัวเก่า อืม รายละเอียดคอร์สนะครับ องค์เออไม่สามารถใส่กับตัวละครอื่นได้อืม ใส่ได้เฉพาะตัวใหม่ องค์รัชทายาทนะครับใส่กับเจวอลธรรมดาไม่ได้ ก็มันไม่เห็นบอกมันบอกแค่ว่าใส่ได้แค่ตัวใหม่นะครับ เออ โอ้ยไม่ดีไม่ดีการ์ดกากการ์ดกาก buff อะไรเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมย bubble สองครั้ง โอ้โห เจวอล อะไรเนี่ย ส่งไปก่อนล้างเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีสองครั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขังคุกสองครั้ง คือโอ้โห skill จำจำกัดครั้งโคตรเยอะเลย แต่ดีนะ แต่แต่ดีตรงที่เจวอลมันมันชาร์จได้ ถ้ามันลงพื้นที่พระจันทร์มันอะมันสามารถ recharge คืนมาได้ เออ มันก็ดูการ์ดที่จะดูจะใช้ เทคนิคดีอะนะ อืม ถ้าใครเล่นเป็นก็โอเคอยู่ อัญมณี costume original คืออะไรนะครับ เพิ่มความแม่นยำในการคุมเต๋าหกสิบ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่มความแม่นยำในการคุมเต๋าหกสิบคืออะไร มึงจะไม่ปรับลงใช่ไหมหกสิบ คือใส่กับหมวกมันทับกันปะวะ มันจะไม่ปาไปร้อยคุมร้อยเลยร้อยกว่าเลยอะ หรือว่าการ์ดนี้ไม่ถ้าซื้อคอร์สนี้ไม่ต้องใส่หมวกไปเลยอย่างงี้เหรอคุมหกสิบเยอะนะ คุมเต๋าหกสิบ โห คอร์สอะไรวะเนี่ย แต่ถอดหมวกออกมันก็ไม่ได้ช่วยให้เจวอลมันวิกดีขึ้นนะ จะใส่จี้อะไรไปอะ อันที่สองนะครับ ทุกโอกาสการทอยของฉันโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์โลซูเปอร์อืม มีโล่ซูเปอร์ด้วย แต่มันก็ไม่จำเป็นสำหรับเจวอลว่าวะโล่ซูเปอร์เจวอลเอาไว้ทำอะไร การขังคุกอะเจวอลมันไม่ได้สร้าง landmark ซะหน่อยนะครับ มันก็ อะไรวะ กูอาจจะ ไม่เข้าใจกับตัวมันก็ได้ครับ มันอาจจะเก่งก็ได้ แต่ผมมองว่ามันกากไง เออ การ์ดใหม่อะ อีเวนต์เล่นพิเศษเล่นห้าสิบรอบห้าร้อยเพชรโอ้ยจัดดีรออะไรอะ อัปเกรดการ์ดตำนานได้ buff สูงสุดสามสัปดาห์โอ้แต่ buff มันผมชอบนะ buff มันทำให้ตัวมันอึดขึ้นนะครับ แต่คุณลองนึกดูนะ มันอึดขึ้นแล้วไงนะครับ ถ้าในเมื่อฝ่ายตรงข้ามใส่การระบายสีมา อืม ถ้าฝ่ายตรงข้ามการระบายสีมา เจวอลมันทำอะไรได้นะครับ จริงๆทำอะไรไม่ค่อยได้นะ ถ้าถ้าพระจันทร์ไม่ชาร์จก็ตายอีกนะครับ การ์ด สุดยอดความโหด ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมเอาไปเล่นให้ดู แต่คงไม่เติมนะครับ เออ ยังไม่รู้เลยมันขายเท่าไหร่วะ มันขายอยู่ไหน อ๋อ ขายในนี้ โอ้โห ได้อันอย่างเดียวเนี่ยนะ โอ้ย มึงบวกคอร์สมาให้กูสักเม็ดก็ได้ ขายเท่าไหร่นะ การ์ดมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้โห เฮีย โอ้โห เจ็ดร้อยกว่า เจ็ดร้อยกว่า ได้ใบเดียว อย่างเดียว เจ็ดร้อยกว่านี่ทำไมผมถึงมองว่าแพงรู้ไหม เจ็ดร้อยกว่านี่คุณต้องมีไอ้นี่อยู่แล้วนะที่คุณไปทำเว้นมา มันแพงนะเว้ย ได้แค่ไอ้เนี่ย คอร์สก็ไม่ได้ คอร์สต้องไปซื้อเพิ่มอีก โอ้โห คอร์สก็อีกประมาณ แปดเก้าร้อย โอ้โหทำมันโหดเหรอวะตัวนี้ทำไมเกมมันให้มาทำเปลืองตังค์จัง นะครับ เว็บนี้ยังไงมีใครอยากให้ผมเล่นไหมแต่ผมมองว่าตัวเก่าดีกว่าตรงที่มัน ตรงที่มันไม่เปลืองตังค์ครับ ถ้ามีตัวเก่าอยู่ไม่จำเป็นต้องแลกก็ได้นะ ใครมีตัวเก่าอะเล่นตัวเก่าก็ได้นะครับ พวกนี้คือ โอ้โหมัน ดูไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยว เว้นนี้ใครทำบ้าง เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูก่อนก็ได้นะครับ อย่างเชิงดูว่ามันได้ง่ายหรือได้ยากนะครับ ไหนลองดูดิ โอ้โหเห็นอย่างนี้ยังจะยังจะสุ่มอีกเหรอ ไหนลองดู เจ วอล มันให้หาอะไร โอ้โห เอ หนึ่ง เราลืมดู เอ หนึ่ง เลย เอ หนึ่ง หายากปะวะ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง อ๋อไม่เท่าไหร่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อืมเดี๋ยวลองสักพันให้ดูก่อนแล้วกันผมมีอยู่ แปดพัน นะครับ เอ หนึ่ง ก็ยังไม่ออก ผมไม่ได้หวังปิดหรอก อาร์ เอ หนึ่ง สองอันแล้ว โห โอ้โห A บวกคือไม่มีไม่ออกไม่เห็นนะครับ เปิดไปแปดร้อยเมื่อกี้ โอ้ยากยากผมว่าไม่ทำหรอก นะครับเวันนี้ขอข้ามแล้วกันขอโทษจริงๆขอข้ามนะครับแต่ผมจะเอาตัวเก่าไปเล่นให้ดูนะ คือร่างเนี่ยใครบอกว่ามันน่าทำบ้างลองคอมเมนต์ดูนะและจัดเซตอะไรนะครับผม มันก็เซตไม่ต่างจากเดิมหรอกนะครับก็มีแค่ ไอคอนเนรเทศนะครับ double wing เอ่อ มันมีเนรเทศด้วยใช่ไหมตัวเนี้ยโอ้ยไม่มีมีแค่ buff นะครับก็ อาจจะใส่จี้สลับหลุมไปด้วย ส่วนโล่มันไม่มีโล่ใช่ไหมก็ใส่ เอ่ออาร์คชิลไปนะครับ หรือถ้าใครมีตังก็ซื้อคอร์สโล่ไป แต่ผมว่ามัน มันมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะการ์ดคือความสามารถมันไม่ที่ผมมองว่ามันไม่ดีอะการ์ดวิกมันควรจะวิกเร็วๆครับอย่างแบมบิน่าอย่างเงี้ยอย่างพิวอย่างเงี้ย อืม แต่พูดถึง skill มันอะ แบมบิน่าไม่สามารถสร้าง land เพิ่มได้นะมันกันตั้งเจ็ดสิบไง ก็อาจจะสู้กับวิกด้วยกันก็น่าจะสูสีอยู่นะครับแต่มันกันแค่สองครั้ง แบมบิน่าตกเมืองได้ตั้งหลายรอบนะครับ หมดนะครับสองครั้งอ่ะ อืม เอาเป็นว่าไม่ทำแล้วกันนะครับ การ์ดแม่งโคตรแพงเลย การ์ดบ้าอะไร ปาไปเจ็ดร้อยกว่า ได้แค่ไอเจวอลมานะครับไหนลองเปิดอีกดิ มันมือนะครับโหก็ยังไม่มาเดี๋ยวเราเปิดอีกสักพันดูดิ A บวกมันจะออกโอ้ย A บวกออกให้เราแล้วนะครับพอแล้วพอแล้ว อ่า A บวกออกมาสองอันแล้วพอแล้วถึงมันล่อเราเราก็ไม่ทำนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ อันแรกมาเลย เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ฟรีครับ ดูมันให้หาสิบอัน โอ้โห แปดหมื่นเพชรนั่นแหละนะครับ ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ ใครทำบ้างฝากคอมเมนต์ด้วยนะ เว้นนี้ผมข้ามนะครับ ใครเป็นสายฟรีอ่ะ เก็บเพชรไว้เลย ทำคุณมีโอกาสไม่ปิดสูงลิ่วเลยครับ แต่ถ้าคุณมีตังก็อาจจะปิดได้อยู่นะ ถ้าคุณเติม แต่ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายนะ ในการคุณมีตังและเติมการ์ดตำนานอ่ะ เพราะไอ้ไอ้สองอันนี้มันก็หายากแล้วเนี่ย แต่ถ้าคุณมีทุนเดิมอยู่แล้ว เจวอล อยากจะเปลี่ยนสไตล์การเล่นว่ามันหล่อขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนไปเล่นนี้โดยการซื้ออันนี้ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบ บาท ที่โคตรไม่คุ้มเลยนะครับ skill ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สุ่มให้ดูไปเมื่อกี้แล้วไม่อยากเปลืองเพชรเยอะนะครับ เก็บเพชรไว้เล่นเว็บหน้าดีกว่า แต่เหมือนมันจะมีจี้เข้ามาด้วยด้วยเนี่ยอุ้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 ยเงาอะไรวะแบบแบบโอ้ล่อกูมันลุ จี เอ็ม มันเขียนอัลกอริทึมการสุ่มยังไงของมันวะ มันเห็นว่าเราเพชรน้อยมันเอามาล่อนะ เพื่อที่เราจะถลุงให้หมด แต่เราไม่โง่ครับไปช่างมันนะ มันผมเห็นจี้อยู่แป๊บนึงขอไปดูจี้อีกนิดนึง จี้เครื่องราง โอ้ มีสี่อันเลยเหรอ คืออะไรวะ Limited Snow Devil สีเลือดนะครับ ก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างเกล็ดหิมะ อ้าว อ้าว อย่างนี้คิมุนกูยังไงเนี่ย เดี๋ยวคิมุนเท่าไหร่นะลืม คิมุนเท่าไหร่วะ ห้าสิบห้า อ๋อ โอเค คิมุนยังเยอะกว่าอยู่ แต่สี่สิบมันก็ออกดีอยู่นะ อุ้ยเขาเราจะมีเกล็ดหิมะเล่นกันแล้ว แล้วก็มีป้องกันขังคุก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการดึง ห้าสิบ ผมไม่ชอบป้องกันการดึงเลยอะ เอาเป็นป้องกันขโมยมาเบิลแทนได้ไหม <laughs> หรือป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็ได้ ห้าสิบ หรือนี่อะไรนี้อะไรเนี่ย สี่สิบ เกล็ดหิมะ ป้องกันขังคุก สี่สิบ ป้องกันการดึง ห้าสิบ เอ้า แม่งเหมือนกันเลยนะครับ สีเหลือง สีม่วง ต่างกันแค่สีอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้อะไร สายลุง สี่สิบ เกล็ดหิมะ สี่สิบ ขังคุก สี่สิบ ป้องกันดึง เอ้า ทำไมมันอันเดียวกันหมดเลยวะ สี่สิบ เกล็ดหิมะ สี่สิบ ขังคุก ห้าสิบ กันดึง เหมือนกันหมดเลยทำมันเยอะแยะจังวะ เอามาให้หาเหรอ ไหนดูดิ โอ้หุยโอ้โอ้เวนจี้นี่มาวันไหนเนี่ย มาวันที่สิบห้านะครับ อย่าเพิ่งสุ่มนะ ใครสุ่มอย่าเพิ่งสุ่มนะครับ มันยังไม่ยังยังไม่มาให้สุ่มเลย อ๋อ นี่ใช่ไหมทำ limited โอ้ให้เลือก limited แบบสะใจดีจัง มีให้เลือกตั้งสามแบบนะครับ ร่าง original คือนี้ เก็บหกอันเยอะกว่าเพื่อนด้วย โอ้ มีเกาะลอยฟ้า บัตรเชิญเศรษฐี ฟองสบู่มันก็ไม่มาสักทีนะครับ เกม จี เอ็ม ไปแล้ว เอาฟองสบู่ไปไหนนะครับ ให้แต่เศรษฐีมา เนี่ย จี เจ Wall นะครับ ดับเบิลวิง ปืนหมัดแมวเหมียว อืม อืม โอ้ เว้นเปลืองเพชรเหมือนกันนะเนี่ย โอเค วันนี้ก็เก็บเพชรไว้ก่อน เดี๋ยวเอาเจวอลไปเล่นให้ดูนะครับ จริงๆ เก็บเพชรไว้เถอะ ใครเป็นสายฟรีอ่ะ ไม่ต้องไปทำตามเกมมันหรอกนะครับ เปลืองไร้สาระนะครับ ตัวผมเชื่อเลยมันมันไม่ได้วิกเก่งขึ้นนะเนี่ย จริงๆ เกมอาจจะอวยให้ทอยชาร์จพระจันทร์ออกดีขึ้นอะเกมอาจจะอวยคนช่วงแรกอะแต่หลังจากนั้นคือพระจันทร์มันชาร์จยากมาก แทบไม่ออกเลยทอยไปสิบรอบอะไม่ออกเลยชาร์จพระจันทร์นะครับ ส่วนพื้นที่อะมันสร้างดีอยู่ แปดสิบ มันก็ดีแล้วนะครับ เก้าสิบผมกับ แปดสิบ อาจจะไม่ต่างกันมากนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะ เว้นที่ขอไม่ทำแล้วกันนะครับ รอทำจี้พร้อมกันดีกว่าในวันที่ สิบห้า เดี๋ยวมาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แหละสวัสดีครับ บ๊ายบาย